วันนี้นะคะเนมาเล่าพระพร เกี่ยวกับการเรียนของเนค่ะเทอมนี้เนได้เกรดอยู่ที่ประมาณ สามจุดสี่ห้า ค่ะก็ตั้งแต่ช่วงก่อนสอบนะคะขอบคุณพระเจ้าสำหรับช่วงก่อนสอบคือทำให้เนมีเวลาในการอ่านหนังสือแล้วก็ทบทวนเข้าใจไวยากรณ์อะไรต่างๆเพราะว่าภาษาเกาหลีอะไวยากรณ์มันเยอะแล้วก็มันความเข้าใจมันก็เยอะปนเปกันไปหมดแต่พระเจ้าก็ช่วยให้เนมีเวลาในการทบทวนแล้วก็เรียบเรียงจัดการกับเขาเรียกว่าอะไรจัดระบบจัดระเบียบของตัวไวยากรณ์ให้ดีอะค่ะแล้วก็ส่วนสำหรับในเวลาสอบนะคะเนรู้สึกได้ว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับเนจริงๆในตอนสอบประมาณเกาหลีเกาหลีหกค่ะมันเป็นวิชาที่พอเปิดข้อสอบมาปุ๊บคือไวยากรณ์เยอะมาก แล้วก็ข้อตัวข้อสอบนี่เยอะมากจริงๆจนแบบเนก็ไม่รู้ว่าเนจะทำได้หรือเปล่าเนก็เลยอธิษฐานกับพระเจ้าว่าขอให้เนเข้าใจในตัวข้อสอบตัวนี้แล้วก็ทำให้ได้เนก็ทำไปเรื่อยๆค่ะจนแบบรู้สึกว่าเออมันก็เข้าใจนะอ่านไปเออเนเข้าใจเนทำได้อะค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะสำหรับเกรดในเทอมนี้
ค่ะขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับเรื่องการเรียนในเทอมนี้ค่ะก็คือเทอมนี้หนูหวังว่าคือใจจริงก็อยากได้ สามจุดห้า อะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเกรดเฉลี่ยมัน มันกลัวมันไม่ถึง สามจุดห้า ค่ะหนูก็อธิษฐานในใจว่า คือคิดเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะพระเจ้าหนูอยากได้ สามจุดห้า จังเลยอะไรเงี้ยค่ะก็ ขอบคุณพระเจ้ามากเลยค่ะเทอมนี้ก็คือคือทำงานเยอะมากแล้วก็งานงานที่เสนออาจารย์เงี้ยค่ะก็ไม่ผ่านเงี้ยอาจารย์ก็ด่าบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็ร้องไห้หลายครั้งเหมือนกัน ก็คือหนูก็ทำงานในส่วนของหนูอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็อธิษฐานพระเจ้าไม่เป็นไรค่ะก็ทำของเราอย่างเต็มที่ตั้งใจอ่านหนังสืออย่างเต็มที่อะไรเงี้ยค่ะได้เท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยค่ะก็หนูก็อธิษฐานพระเจ้า มาตลอดอะไรเงี้ยค่ะก็ขอบคุณพระเจ้าที่เกรดออกมาก็ สามจุดห้า พอดีเลย <laughs> ขอบคุณพระเจ้ามากค่ะทำให้หนูคิด คิดข้อความพีข้อหนึ่งที่บอกว่าจงแสวงหาความชอบธรรมและแผ่นดินของพระองค์ก่อน <laughs> แล้วองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้นะคะที่พี่ๆไม่ว่าจะเป็นพี่ทรายพี่เก่งอะไรเงี้ยค่ะที่คอยย้ำเตือนตลอดหนูก็เชื่อว่าข้อพระคัมภีร์นี้คือใช้ได้จริงๆนะคะก็อยากหนุนใจทุกคนว่า คือพระเจ้าไม่เคยทิ้งเราแล้วก็เราก็ทำของเราอย่างเต็มที่พระองค์จะช่วยเราแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ